สวัสดีครับ สวัสดีมาพ้อกันวันนี้วันแม่ครับ มากิน สังสรรค์วันแม่
โอ้
นี่ก็
จับหยำบ่ได้ไปทานผัดตอนไง
วันนี้มีเมนูอย่าง กุ้งผัดฉ่า
อันนี้สิยะ
นี่ก็
หั่นในย่า
ยำ
อร่อยมาก อร่อยมากย่ายมา
นี่วันแม่
ทายนาย่าเลย
นี่วันแม่สองแม่
ทายนาแม่แม่สองคน
มาครับเจ เอาพ่อ
มาเจ๊มา
กินลิ้นในเบื้องนั้นเบื้องนั้น อ่ะ โอ้มันย้อนแสง
ก้าวพาน้องเข้าบ้านก่อน
ก้าวก้าวมากินข้าวก่อนพาน้องมา
มาครับพี่น้อง เอาสอนไหมเนี่ยเด้อ
ใส่จานกับ เอาเขาอีกบ่
เอา
ให้บ่เขา
ตัก เขาใส่น้อยหนึ่ง สิซิมผัดฉากุ้งนี่กุ้งผัดฉานี่ มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน วันแม่มื้อนี้ เมนูก็ บ่หลายอย่าง นี่อย่างลิ้น เอาว่าไหม เอา โอ้แซ่บบ่
แซ่บ
เอิ้น
อร่อยมากอร่อยมาก
เพิ่นมากินน้ำสิ
มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
วันนี้วันหยัง
วันแม่ วันพอผ่านแล้ว
ยังบ่ทันผ่านได้วันพอได้อีกอยู่มื้อนึง <laughs> มีสองพอ โล เยอะมากเลย
ฮะ
เดี๋ยวต้องชิม
ไม่หอม
มากินผัดฉ่าชิมผัดฉ่าเนาะ ขนาดเดียวโลละ150น้องตัวใหญ่กว่านี้
ยัง
เพิ่นสั่งแล้วผมแนมไปเห็นมันตัวใหญ่กว่านี้วะ
อยู่ข้าง ปลาคอบอก
บ่ร้านเดียวกันนะ แต่มันตัวใหญ่กว่านี้ มาครับ ผัดฉ่า กุ้งผัดฉ่า
หัวก็เอาออก
จานนั้นบ่ค่อยมีน้ำใหญ่
ครับ มาแล้ว ชิม
มาแม่เอ้ยมากินข้าวคือยืนแกะทาอยู่ค่ะ
ชิมยำวุ้นเส้น
มาหมด
ใส่กุ้งด้วย
เอาข้าวแล้ว เจ้าบ่
ยำวุ้นเส้นไข่กุ้งไข่เห็ด ไข่หมูยอ มาพี่น้องมาเด้อ ครับ จับบ่
ก้าวก้าวดูรถด้วยนะ
น่ะไปแล้วซั่นบ่ หน่อยหิวจังไร
ก็หิวเรากินในช่อง
หิวไว้
เรากินว่าได้หลายหรอกแต่เรากินด
อีตุงนุ้ยเสด็จลูงมาแล้ว
ครับย่างลิ้น
เลย แม่
เจ้าเป็นยังขมขม
เร็วเลยเร็ว
ขมลำลำไปเนาะ
มาเลยมาเลยเออ
ครับ
ว้า
นี่อะไรอ่ะ
ผัดชากุ้ง
นะย่างแห้งอยู่เลยนะ
แอะแอะแอะ ไปพาไปนะเขาจาแม่มึง
ก็คือข้าว
ครับกินผัดชา
อยาก
กุ้งกุ้ง ชากุ้ง
เออเออเออ เออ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  เออ มาเลยมาเลย มา
กับคนออกมา
ชอบบ้าง ข้าวน้องอ่ะ
ก้าว ก้าวมากินข้าวสิลูก
ข้าวมากินข้าวก่อนค่อยไปเล่น
คำแรกก็ผิดแล้ว
ให้เล่นนวดมันบ่หิวน่ะ
เนี่ย ทำไมต้องกินอ่ะ เหมือนแม่พัดมาม่าเกาหลีอันเผ็ดเผ็ดพากันกินอ่ะ
เด็ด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 
อร่อย
เอาคนนี้
ครับ
ไม่ได้หรอ
ยำ
ข้าวใส่
จานไม่อยู่เออจาน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อืม อืม
จานน่ะ
อร่อยจังเลย
ไปขึ้นไปเลย
อร่อย
เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยไป
อร่อย อร่อยเลย
เกิดเล่นเบิร์หนาผนามหมุด
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเข้าบ้านไปเลย
ล้างมือดีๆแล้วมากินข้าว ถอดไว้ข้างนอกมันเกือบใส่
ไปไหนมา
โอ้ยอาบน้ำไหมไม่
ครับ น้ำยังมาอาบคุณนะลูกสาว
ไปนั่งเงียบไป อยู่หลัง
กินไม่ได้หรอกเผ็ด
นะครับหลังกล่องกินได้พี่น้องมาที่เนี่ย
ไปตัดผมไปตัดผม ไปปิดร้านตัดผม
นะ หั่นตัดผมตัว หั่นตัดผมปิด
เขาไม่เปิดหรอกวันพุธอ่ะ เขาไม่ให้ตัด
ครับเบิ่งบรรยากาศกินเนาะพี่น้องเนาะ น้องได้กินไหมลูก
เสียงส่งว่าสิได้เขาเสียงไว้
บ่เคยมากเจ้า 463
เสียงกับพ่อแล้ว
เอาสลากกินมาแบ่งมาขายหมดเดี๋ยว
ไปซื้อไปยังอีกเยอะตามเอาเหรอ
นี่เวลา 463 มันเป็น663
ครับด้วยตามที่ถามเราวันนี้ก็บอก
เราจะได้อีกก็ต้องไปอยู่
คือไว้ใจดินดาว
น้องดึงบ้าง
อยู่ที่ไป
เอาข้าวอะไร
ตัว
อยาก
เอาแล้ว
ไม่กินเหรอ
ลงมา
ไม่กินนะ
เดียวตามมาไปไหน เจ้ามายังไง
น้องอาบน้ำไหมหนูอาบยังไม่อาบเลย ไม่เอา
ไม่เอาแก้วน้ำเนาะ
ไปหาแม่ไปเอาเดินไป
แม่ไม่กิน
เอาแม่หน่อยไม่ถูกกันมาก
เฮ้ย
ของกินข้าวกับอะไรลูกปลาเหรอ เอาไม้ปลาเนี่ย
มาครับพี่น้องกินลิ้นย่าง
ก่อนต้นแน่ล่ะ
เขาท่าน
โอ้ยอีดี
เรา
เอาปลาหน่อยใช่ไหมเดี๋ยวยายแกะให้นะ
มาหายายไป
งั้นก็มาแถวนี้เดี๋ยวยายแกะให้โอ้ยน่ะ
มา
เปียก
เอาที่นั่นเลยออกมา
พอได้นั่งลงนั่งลง
เอาขา
นั่งลง
ปลาแกะสิมานั่งตาข่อยเห็นอย่างไรมันก็คือสิเอาแกะได้ เอา เอา
ย่างเลยกับย่างมาก้านเอาแบบนั้น
หมอคุกมา
ย กหมอ
แม่เอาอะไรตามจ้ะ
เอาข้าวเปล่าเอาข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
เจ้า
ฮะ
เอ๊ะ
ข้าวอะไรข้าวเจ้าเนาะ
เนาะ
อันนี้นะ เลย
พ่อใหญ่
ได้อยู่
มันเจ็บป่ะล่ะ
เอ๊ะ
มันหนัก
มาเลย
มาเนี่ยมาเนี่ย
แมงอยู่จากหัวมาหา
เอาไป
แมงก็อยู่ผมจะมา
โอ้ยออกไม่นอนกินจ้ะ
ข้าวใส่ด้วย เดี๋ยวตักข้าวให้
โอ้ย เอ้ยไอ้ตรงนี้คือเก่งไงกินน้ำตู
คุณเอ๊ะขึ้นยินไหม ทางท่านนี่คือเอ๊ะเจ้ามา
ลุกขึ้นนั่งดีๆนั่งดีๆ
กันเอาข้างอัน นี้มันจะ
ที่มานอนกินฟ้านเทวดาหลาย
เออสมมติข้าง
ลุกขึ้นนั่งดีๆยายแกะปลาบ่ได้นั่งดีๆนั่งตรงๆเอาว่างลงนี่เออนั่งบัดนี้หันมา เออ
บอกว่าใส่รองเท้าให้พอไปหันเบื้องบัดนี้มันงามเลย
โอ้ย แค่ไหนจะบอกว่าแค่นี้เดียว
เอาผ้ามัดหูออกก่อนเดี๋ยวน้องจะลื่น
เอาหยิบข้าวใส่ปากด้วย
ค่ะ เอาไปไม่เป็นเดียว
หาช้อนตักข้าวด้วย
ไปนี่
ตักข้าวใส่ด้วย
แล้วมันสวมหากูแล้วมึงสิเจ็บเด้อ น่ะ
อ้าว แกเป็นบ้าเองอ่ะ
บ้า ยิ่งเบาอยู่นั้นยิ่งยุ
เอาข้าวใส่ด้วยลูก
ไม่ตลกเลยนะก็
เอาไหมล่ะเอากิน
อะไร
ทำมาเลย
คนนั้นอ่ะที่พี่ก้าวชอบ วันอ่ะ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
จำเสียงก็เปลี่ยนนะ
ฮะ
เออเดี๋ยว
ข้าวเหนียว ข้างโน้นข้าวเหนียวอยู่
มาเจ๊
มาเจ๊กินข้าว
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
เลยนะ
เล่นด้วย
กินข้าว
กินเลยนะ
ข้างโน้นมันข้าวเหนียวอยู่ข้างโน้น
มาเอ้ยอันตั้งน้ำให้หน่อย
เหนียวแล้วก็ยัดเข้าไปทำไมเยอะๆปลาเนี่ย
ข้าวเหนียวอยู่ไหน
ยัดเข้าไปแล้วก็คายออกมา
เอาแก้วมา
เขายังไม่ได้ไปเขากินข้าวอยู่
กินยำกินยำ
เอาแม่จะมานั่งที่หนู
รอเขาก่อนดิ
นั่นเดี๋ยวเขาไปที่ละ
ยัดเข้าไปแล้วก็คายออกมายัดเข้าไป หายังเยอะแยะ
อ๋
อ้าวน้องแก้วมาแล้ว
อ
อู้ บัดนี้ยังนั่งก็ว่าเบิ่งอีกนั่งก็ว่าเบิ่งอีก
เอา สดลงสดหล่น
ตัวกระเปะอีดีนะมึงนี่
สวยนี่
โดนอยู่
มานี่
ร่างไป
มา
เจ้า บอก
สามห่วงนอนเหรอน้องนี่เดี๋ยวแม่พาไปนอนมา
มันก็เป็นเสียอย่าง
เขาลงไปกินดุมเลย
ไปอยู่บ่แม่
ครับฝากไว้ท่านนี้ครับเก็บบรรยากาศไปทำเนี่ย เด้อพี่น้องลืมกดไลค์กดแชร์กด
จาน
Subscribe ครับสวัสดีครับ